ขอได้ชาพระอายะบุคคลเก่าตอนนี้มีข้าศึกเข้ามาเฉียดเมืองของเสี่ยวมานางเพ่นไปเป็นนางลูกนางเมียข้าพระองค์บ่ทรงยอมที่ยกทัพเข้ามาตีตอนนี้พะยะค่ะ
ป้าที่โท มันเป็นไผกันวะเจ้าบังอาจจะมาแย่งชิงลูกสาวเขาไปได้ง่ายๆทุกคนฟังเราต้องเตรียมไพ่พ้นในห้องหากข้าศึกบุกเข้ามาเขาสิรับมือได้อย่างทันการนี่คือคำสั่งไป
รับได้เก้าพะยะ
ก้าวถึงโอรสเจ้าของทานพญาเมือง เน่าอยู่ทางฝ่ายเหนือคือนครบางหุ่น ยินจะทูตต่อเท่าธิดาสาวงามสมสา คัตติยาราชา อยู่กับท่านอมรหอนอยากเห็นหน้ากันตาถึง
ไผหาซาถึงในบ่เป็นที่เห็นตัวชัยเสนสิโสมาสู่ขอกระนั่งนองแต่เจ้าเป็นเมียห้องเมียหลอกของกับพี ตาหูเงินมือนี้นางลาสิวานั่งบ่นอ
หยุด นี่ท่านเป็นไผกัน อยากได้ตัวพระน้องนางเพ่งสมุทร หาเช่นนั้นละก่อน ห้ามส่งห้องไปก่อน
ถ้าหากว่าท่านอยากตายก็อย่าพูดเสียเวลาเข้ามาเลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ขอแก้ค่ายท่านี้นี่เฮาอยู่ ไผจะมาต่อสู้บ่กระด้างแกใส่เนี่ยบ่
หยุดกันทานยาคุยผ่านสงครามพัน มันสิพันเสียหายมูลทลายเพมา คันมันหวังอยากได้เพชรประกายสายใส่แมน ฟังเอาแน่หนึ่งคอไปทางใดให้กล่าวมา ผู้สิมาเป็นเคยลาบารมีต้องลงลือบริวารแสนหมื่นปกครองเมืองใหญ่หน่อยหลายร้อยจากสิเอา สะดอก
นี่เจ้าเป็นไผกัน
แม้นละพระเจ้าข้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ รับด้วยกล่าวน้ำเถ่าเชียงงาม กระหม่อมได้ติดตามธิดางามในเมืองนี้จังได้ดีดาได้เตรียมพ้นพร้อมพำทั้งแก้วแหวนเงินคำนำเอามามอบให้หวังได้สิแต่งเมียผู้แล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จแล้วไปคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เพชรลูกหล่ะในตอนนี้มีเจ้าชายทั้งสามเมืองมาแย่งชิงสู่ขอเจ้าเป็นลูกเป็นเมียเจ้าสิว่าจังไหนกันล่ะลูก
เรื่องนี้ลูกและเป็นคนเจรจาเองเป็นเสด็จพ่อ หม่อมฉันขอเวลา3 เดือนที่จะสร้างองค์เจดีย์ท่านเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหากเวลาครบ3 เดือนแล้วเจ้าพี่ทั้งสามจะกลับมาฟังคำตอบว่าหม่อมฉันที่เลือกไผ่นะเพคะ
พวกท่านทั้งสามคงได้ยินชัดเจนแล้วแม่นบ่
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พอหน้าเอ๋ย ขันหนักกายหากทนใดแต่หนักใจมันสุดที นับตั้งแต่มือนี้สิหายหนาสัวนิรันดร์ บ่มีวันสิขึ้นโคงแล้วเด้อพ่อกับแม่ แม่นเรื่องไผก็แล้วแต่คงสิสิ้นเลือดเนื้อที่ข่าวมุนทลาย ยังจะขอเอาไข่เขาในฟองอุปงกอกราบลาแม่กับพ่อศาสนามีสิเตาโคแทนไทยขาคุณ ลาทางน้ำตาเพลงกราบลาแค่ลา อาวรลามงลามอนก่อนจะจรไกลลับดับสูญจำใจต้องจากจำต้องพลากจากมองเคยอุ่นเมื่อนี้ลูกขอแทนคุณพ่อแม่เจ้าอย่าเศร้าอย่ามอง อ่อน หำย้อนกรรมหรือเว้นปางใด ยังมาเกี่ยวผูกเหนียวดึงไว้ ให้มาเป็นคนกลางความเศร้า เรื่องนี้ต้องเป็นฝ่ายไฟ ห่อนใจดังถูกแผดเผา เรื่องของคนหลายคนอาจต้องแตกร้าวต้องเศร้า เป็นอังเอาใน หาไทย ขอสละ ร่างกายนี้ อย่าให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้าอย่าสิเหงาคนลูกบ่ อยู่สิขอเอากายหลีก คนที่สิมาขอ แต่งไม่อยากให้มันรุนแรงแก่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเวรยังต่อกัน ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานที่ลูกหลานได้ฟังต่อไป พ่อนั่งเอ่ยแม่นั่งจากขอลา ก่อนหากชาติหน้าย้อนกลับขึ้นมา ขอ เป็นลูกเจ้า ถิ่นคือทนผิดที่บ่ยอมบ่ยอมเพื่อเขา มันสิกลายเป็นหักหลายใจ ขอหยุดเรื่องราวเอาไว้ ที่ ขอสละร่างกายนี้อย่าให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้าอย่าสิเหงาคันลูกบ่อยู่สิพาเอากายที่นี้ คนที่สิมาขอแต่งไม่อยากให้มันรุนแรงแก่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเวรยังต่อกันให้ได้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป